สวัสดีครับผมบีโบสโบเบโบโบ ฮะ เออสวัสดีครับอยู่กับ Sbiebo นะครับวันนี้ก็ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับเด็กปากแซบไม่ปากโคตรแซบมันทักมาขอผมหนึ่งหนึ่งนะครับแบบเฮ้ยหนึ่งหนึ่งปูเปล่าเฮ้ยอะไรเบ้ย ไก่กระจอกแต่ผม ผมก็สงสารเด็กนะแต่แบบ ก็จัดตอบสนองน้องเขาไปหน่อยเออ โอเคเดี๋ยวผมจะเชิญไอเด็กกระโปงงอกง่อยมานะครับแบบมันปากทรงปากแซบอ่ะอืม อย่าเชื่อนะ อู้ แต่ผมเนี่ยจะแพ้น้องเขาหรือเปล่าเนี่ยเพราะฟอร์เรนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ มาครับเด็กกระโปรงงอกง่อยมาแล้วนะครับ เชื่ออะไรเนี่ย มันพิมพ์เหี้ยอะไรเนี่ย ไปเด็กกระโปรงแม่งพูดมากว่ะ ชื่ออะไรของมันอ่ะ ไปไปไป ก็สิน อุ้ย มึงมันไก่ ก็สิน คิดว่าน้องตึงผมก็รำไม่ค่อยเป็นนะครับทุกคนก็ ถ้าคนที่เข้ามาด่าก็เออเอออย่าด่าผมเลยผมเล่นไม่เป็นนะ ถึงผมจะรำเออได้เออ จะลองทำ เด็กกระโปรงออกมาดิ เฮ้ยเด็กมันเอาเด็กมันเอาให้เด็กมันให้เด็กมันได้เกิดบ้างให้เด็กมันได้เกิดเฮ้ยไอ้พวกเนี่ยมันรำไม่ผมรำไม่เป็นอ่ะแต่ผมจะไปฝึกกับเพื่อคนดูทุกคนเออ โอ้กูโดนป้อมโอ้เด็กน้อยหนีว่ะโอ้ น้องกำไปป่ะน่ะโอ้พี่ยิงดอกว่าว มามาเอ้ยเอาผมจะยืนนิ่งๆติดกระปุกหลุกเอ้ยมันจะยิงดอกใส่มันจะยิงดอกใส่ คือมันเกาะป้อมมาดูมึงดูทุกคนครับดูน้องเขาเล่นครับดูน้องเขาเล่นเอ้ยเล่นทีเบอร์เด็กเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์กวนส้นตีนไป เฮ้ยดูดูมันพิมพ์นะครับทุกคนมันพิมพ์ว่าไก่นะครับ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ไม่ได้ตึงหรอกไม่ได้ตึงเดี๋ยวได้เจอตึงเปี้ย เอ้ยน้องเขาจะเอาน้องเขาจะเอาน้องเขาจะเอากระโปกเอ้ย มันได้ใจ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 มันเดี๋ยวมันได้ใจ นี่ เอ้ยดูมันพูดไกลๆนะครับโอ้โหแต่ไม่ได้ดูตัวเองเลยโอ้กระจอกเกินฮู้ ก็ชึบ แปะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องจะเอาอ่ะหรือน้องจะเอากับพี่อ่ะฮะหรือน้องจะเอาหรือน้องจะเอา น้องเขาไม่ไหวนะมันออกอะไรวะน่ะปุ๊บ เอ้ยมันเล่นทีเผลอครับทุกคน ท่านผู้ชม โอ้ยหนีเลย โอ้ยผมผมผมเจ็บผมเจ็บเย็นใจผมเจ็บเย็นใจ โอ้ยน้องเขาหนีอ่ะทุกคนดู เจ็บเก็บเลือดละกัน เออเอาดิเอาดิ ของผมมาแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ได้ตึงเลย กี่ตัวจบว่ามา กูอ่อน <laughs> อ่อนให้ดูสภาพคนอ่อนให้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะอาศัยตอนมันพิมพ์ โอ้ยมันไม่พิมพ์วะ อืมอืมมาเดมาเดมาเดห้าเช็ดขี้ ห้าตัวจบเดี๋ยวมึงได้กินไข่ต้มมั้ง อุ้ยมันอยู่ในป้อมแล้วครับทุกคนพอดีมันไม่กล้าออกมาจู่โจมพี่อ่ะพี่ตึงๆอ่ะ อืมห้าตัวจบโอ้โหกี่นาทีเนี่ยแป๊บเดียวเอง ผมก็รำไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะทุกคนก็ไม่ต้องว่าผมแล้วครับผมเสียใจครับที่ทุกคนว่าครับ ไม่ค่อยตึงเลย เรากวนๆหน่อย สกิดเหรอแต่ผมเขียนผิดนะช่างมันเถอะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
มันจะอ้างอะไรอีกวะ ผมมันเทพเจ้าวะ ผมอาจจะเป็น เทพฟอร์เรน ก็เฮียแหละ <laughs> เอาแล้วไปใช้โหเอ้ยหนักน้อยเนี่ย ถ้าผมต้องปรับปรุงอะไรก็บอกกันได้นะครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
พูดมาก <laughs> โอ้เออมาดิ มาดิ มาดิ มาดิน้องพี่ลำเขาเนี่ย โอ้น้องเขาหนีเนี่ยเนี่ยหนีผมนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ เฮ้ยหรือน้องเขาเอาจริงโอ้น้องมีป้อมช่วยเท่านั้นแหละ ผมว่าผมถอยไม่ถอยดีกว่าเว้ย ใจเรามันนักสู้เว้ยใจเรามันนักสู้ โอ้โหถอยเถอะไอ้ มึงทำไมทำไมน้อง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  เอ้ย ผมตาย ผมเสียคิวแรกให้มันได้ไงวะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเจอ เหมือนมันจะปลุกพลังออปติเมตออปติมัสพราม เกี่ยวอะไรวะ <laughs> มันเหมือนมันปลุกพลังออปติเมตนะครับ ส่วนละป้อมผม โอ้ยพวกนี้
เสียบรรยากาศ
อ่าอย่าให้ พี่เอาจริง
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อน
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเหลือจริง
มือกูเขาเรียกว่ารีบพิมพ์ครับน้อง ก็รีบรีบพิมพ์ไปจากการไก่ไง เอ้ยผมโดนผมโดนผมโดนนี่เอาไปกินเอาไปกิน
ใจเย็นๆ
ผมว่าป้อมมัน
ฟาร์มก่อน
มันบอกห้าตัวนะแต่ผมแบบ สงสารเด็กอะเดี๋ยวมันจะจบไปแล้วคลิปนี้มันก็จะจบไปไงผมก็เลยแบบ เชดไก่ มันอ่อนให้นายเล่นฝาป้อมเลยนะเอ้า เฮ้ยน้องไปไหนอ่ะเฮ้ยน้องไม่เห็นหล่อพี่เกิดแล้วตายแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยิงดอกผิดอีก เอ้า ตายแล้วเหรอ พี่บอกเลยน้องลำไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่พี่อะที่ประเจ้าแล้วโลเล็กเลย แบบถึงเวลาเอาจริง มาดิมาดิ มาดิ อู้ของตึงๆไม่ใช่หย่อนหย่อน เรียบร้อย นั่นนั่นตึงมากเหรอวะ
ใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มก่อน
กระตุกวะ โอ้ว้าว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  ผมว่าไปแล้วผมบอกมึงมานี่ไอเด็กเวยดิ เฮ้ยมันมันยังเอาต่อวะมันเอาต่อวะมันเอาสุดว่ะเรียบร้อย เฮ้ยถ้าปล่อยไว้มันต้องชนะผมแน่นอนร้านเนี่ย เขาเครื่องผมร้อนแล้วไงแล้ว เริ่มกระตุกแล้วมีกลิ่นไอของความแพ้โผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้ไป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 
มาดวลกับข้า
จบละดอง เอ้ยพุ่งออกมา กลับไปดูดิอ๋อน้องเขาไปแล้วอ่ะ โอเคครับแต่เมื่อกี้นี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามดู subscribe นะครับบ๊ายบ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 าย